ว้าว อดใจไหวไหม
จะอยู่ไม่ได้แล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สนสนใจเท่าไรเด็กบ้าที่ไหนทำไมชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยใจ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้นอาจดูไม่ฟังแล้วยังจะโทรมากวนโมโหทุกวัน
จนเพิ่งจะรู้ตัวว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอคิดถึงหนูขึ้นมาเฉยเลย
โอ้เพื่อนก็บอกหนูเสียอาการหยุดยิ้ม
พร้อมกันทุกคน
หานหัวใจหนูไปตั้งกี่ครั้ง
จะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงพี่ที่สุดชีวิตต้องเห็นยังไงก็ไม่ไหว
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
อย่าให้ทรมานคิดถึงพี่ทุกวัน Oh baby you're my special one เพราะพี่สำคัญที่สุดเลย
ใช่ไหมว่าหนูสำคัญที่สุดเลยแต่อันที่จริงพี่คิดถึงหนูไม่หยุดเลยแต่ว่าหนูก็ยังทำเป็นเฉยเรื่องที่มันไม่ดีทำสักทีก็ไม่เคย
คนน่ารักนะให้เป็นพี่ได้ไหมแต่ถ้าคิดถึงแล้วหนูจะโทรได้ไหมก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังไม่เจอเลยคนที่บอกว่ารักหนูด้วยหัวใจ
แต่พี่ก็คิดไปไกลเลยเธอ ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟนกันไหม เรื่องราวที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงพี่ที่สุดจะอยู่ตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
อย่าให้ทรมานคิดถึงพี่ทุกวัน Oh baby you're my special one เพราะหนูสำคัญที่สุดเลย เมื่อกี้ยังไม่ได้ยินชื่อเพลงชัดๆเลยอ่ะ
โอ้โห วันนี้รู้สึกเหมือนโดน หลายเข็มมากเลย
อาถามทุกคนก็ได้ เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะครับ
พี่ชอบหนู
มันยังไม่จบเลยนี่
แล้วหนูชอบพี่ป่ะ
เอา
ฮะ ก็
ก็คิดถึงนี่นาคิดถึงพี่ที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหว
ก็
พี่สำคัญที่สุดเล
โอ
ย
้ วันนี้ยอม วันนี้ยอมให้หนูวันหนึ่ง วันนี้เฮียรู้สึกไปไม่ถูก ฮ่าฮ่า หนูรู้สึกเหมือนว่าเป็นผู้ชนะ
วันนี้ชนะครับ ปกติหนูจะแพ้นะ
อะไรนะ อย่ายอม